นุ่นอวดโมเมนต์หาดูยากมาเชียร์ต๊อดแข่งรถช็อตส่งสายตาหวานฉ่ำ เป็นอีกคู่ที่คอย support กันตลอดสำหรับนางเอกสาว นุ่นวรนุชกับสามีต๊อดปิติภิรมย์ภักดี แม้จะไม่ค่อยมีภาพสวีทให้เห็นกันบ่อยๆ แต่เมื่อมีโอกาสสำคัญ ทั้งคู่ก็ไม่ลืม อวดโมเมนต์หวานให้แฟนคลับได้ฟินตามกัน อย่างล่าสุดอินสตาแกรมส่วนตัว นุ่นวรนุชได้โพสต์เสร็จภาพทำหน้าที่ภรรยาที่ดี ตามไปเชียร์คุณสามี ติดขอบสนามแข่งรถที่ประเทศญี่ปุ่น พร้อมเขียนแคปชั่นว่าเมซาวา Racing #เมซาวา #ปิติภิรมย์ภักดี งานนี้เพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์กันรัวๆ ทั้งยังคอมเมนต์แซวกันใหญ่ อาทิ หาดูยากมากรูปคู่ รักทั้งคู่ดีใจที่สุดที่ได้เห็นรูปคู่ มีออกให้แฟนๆ เห็นบ่อยๆนะคะ น่ารักมากๆ เท่มากๆ รูปคู่สุดน่ารักเลย งุยพี่ต๊อดแฟนสวยจังเลย รูปคู่แห่งปี เจแปนหวานเจี๊ยบเลยงับ น่ารักทั้งสองคนเลยค่ะ ขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุก .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ